สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะพาไปร้านหมูจุ่มสุโขทัยนะคะ สาขาสองหน้าเซ็นทรัลพิษณุโลกนะคะ อันนี้คือฝั่งขาออกนะคะ นี่เซ็นทรัลนะคะ ที่ฝั่งโรบินสันนะคะ เราก็จะขี่รถออกไป อย่างนี้นะคะ นี่เราเพิ่งออกจากหมู่บ้านของเรานะคะ ก็ขี่ไปเนี่ยค่ะ ขาออก ประตูฝั่งโรบินสันนะคะ เราก็ขี่ไปเลย แล้วเราก็จะถึงหน้าร้านของเรานะคะ
ระวังรถทางตรงค่ะ และเพื่อความสะดวกรวดเร็วท่านสามารถใช้ทางเดิน
นี่เราก็จะถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนี่
ใช้สปอตไลท์ส่องเหรอ?